สรยุทธขอโอกาสส่งเสียน้องเตยเรียนจนถึงปริญญาเอก คนแห่บริจาคทะลุล้านช่วยย่าหลาน จากเรื่องราวของน้องเตยนักเรียนหญิงชั้นอนุบาลสองวัยสี่ขวบ ที่อาศัยอยู่กับคุณย่าวัยหกสิบแปดปี ซึ่งตาบอดทั้งสองข้าง สภาพความเป็นอยู่แสนลำบาก ก่อนคนใจบุญทั่วประเทศร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือทั้งคู่ จนมียอดเงินทะลุหลักล้าน ทำเอาคุณยายถึงกับตกใจบอกว่าพอแล้ว สงสารคนบริจาครวมถึงมีผู้ใจบุญได้ส่งให้น้องเตยเรียนจนจบปริญญาตรี แต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันนั้น ล่าสุดวันที่ สิบสาม มิถุนายน ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ทางช่องสามได้มีการนำเสนอข่าวธารน้ำใจหลั่งไหล ช่วยเหลือน้องเตยและคุณย่า โดยพบว่าคนที่เสนอจะส่งเสียน้องเตยให้เรียนจนจบปริญญาตรีนั้น มีคนติดต่อมาจริงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของครูอุ้ม แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ส่วนแนวทางช่วยเหลือสองย่าหลาน เบื้องต้นอบจ.จังหวัดบุรีรัมย์จะตั้งงบปรับปรุงบ้านให้จำนวนเงิน แปดหมื่น บาท งบของพมจ.อีก หนึ่งแสน บาท เพื่อนำมาซ่อมแซมบ้านให้พอได้อยู่อย่างปลอดภัย ทั้งนี้นายสรยุทธ สุทัศนจินดา ยังได้ฝากถึงครูอุ้ม ขอโอกาสหากบุคคลที่ส่งเสียน้องเตยรายนั้นยังไม่มีการยืนยัน ตนขอใช้สิทธินั้นที่จะดูแลเรื่องการศึกษาน้องเตยแทน โดยระบุว่าขออนุญาตได้ไหมครูอุ้ม ถ้ายังไม่ยืนยันผมขอใช้สิทธินั้นในการดูแลเรื่องการศึกษาของน้องเตย ปริญญาเอกเลยก็ได้ถ้าเรียนไหวขออนุญาตนะ เอาการศึกษา เอาการศึกษาจริงๆ นี่ผมขอโอกาสนะ